สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหนูอีกแล้วเด้ออีหลาแอมจ้ามื้อนี้หนูจะพามาเบิงก็เบิงแตะสวนนี่ล่ะหนูมื้อนี้หนูบ่ได้ลงมาเฮ็ดสวนดอกหนูลงมาหดผักซื่อๆหนูค่าปลูกเอ่อลองเพาะฝ้ายเพาะในฝ้ายเพาะเอ่อข้าวที่ได้มาจากงานดินโลกจ้าแล้วก็เพาะอีหยังอีกวะบักมี่บักหนังเหนียวหวานหนังเหนียวจ้าลองลองเพาะเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดจะเกิดให้หนูบ่บุหนูสิพามาเว้าในเว้าติฝอยว่าหนูสิพามาเบิ่งนี่บักงาดำเดี๋ยวหนูให้เบิ่งจังสาธยายนะจ๊ะนี่บักงาดำที่แรกหนูก็บ่คิดดอกว่า ที่แรกหนูคิดว่ามันสิบ่ได้เป็นจุ่มขนาดนี้หนูก็หว่านหว่านหว่านแล้วหนูบ่ได้แยกออกไปนะแม่จ้าที่จริงอ่ะมีหม่องนี้นำแต่หนูก็เอามาจุ่มย้ายย้ายกะในย้ายต้นมันมาจุ่มกันปึ๊บตอนนั้นอ่ะหนูเตรียมดินพอเตรียมดินกะตากดินประมาณเป็นอาทิตย์เลยจ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักใส่น้ำหมักไว้เฟียงบ่มีดอกตอนนั้นนะเฟียงมันมันบ่ค่อยนี่หนูก็เอาเฟียงที่มันเปื่อยมันยุ่ยแล้วเอามาโรยหน้าไว้หมักเป็นอาทิตย์บัดนี้หนูก็เลยเอาในมันมาหว่านอันนี้ปลูกตอนน่าจะปลายเดือนตุลาจ้ะปลายเดือนตุลาในงาเด้นี่งาดำปลายเดือนตุลามาจนฮอดตอนนี้มกราน่าจะสองเดือนสองเดือนกว่าสองเดือนปลายอืมมันก็เลยต้นใหญ่ประมาณนี้แหละจากความสูงเบิ่งซุ่มซุ่มนี่สิใหญ่บ่ทันหมู่แต่ซุ่มนี่จะใหญ่สุดแล้วเนี่ยนี่เขากำลังออกดอกแต่ว่าหนูก็รดน้ำหมักน้ำหยังอยู่ดิก็เนี่ยนี่ก็สิถือพวกแมงพวกหนอนพวกไอ้เพลี้ยมากินจั่งซี้แม่จ้านี่แต่หนูก็บ่ได้อิหยังดอกมันกินบ่หลายก็ปล่อยมันกินไปเพราะว่าเราบ่ได้ใส่สารเคมีก็ลองเบิ่งว่ามันสิรอดส่ำใดเบิ่งนี่เต่าแดงโตร้ายเลยโตนี้กินบักอื้อหนูแหมเบิ่งดูพุ่นน่ะหนูบ่ทันได้เอาน้ำหมักที่หนูหมักไว้มาสีดมันเบิ่งเนี่ยแล้วมันก็บินหนีหนูก็เลยเออบ่เป็นหยังดอกปล่อยให้มันกินนำแหน่แต่ก็ก็ซอยสีดหนูเฮ็ดน้ำหมักไว้แล้วเดี๋ยวหนูจั่งสิสีดอันเนี้ยพวกเพลี้ยเห็นบ่จ๊ะเนี่ยอันนี้ดอกเขาเด้นี่ดอกงาดำเด้นี่เบิ่งมีตั๊กแตนนำเห็นบ่นี่นี่ก็คือหนูก็ปล่อยให้ธรรมชาติเลี้ยงนำหนูบ่แม่นว่าหนูสิใส่น้ำหมักตลอดอันนี้หนูแทบจะหนูจำได้ที่จำได้คือหดอยู่ประมาณ สามสี่ เที่ยหดน้ำหมัก นี่จักไข่อิหยังก็บ่รู้จ้ะนี่ เดี๋ยวหนูต้องไปเบิ่งก่อนว่ามันไข่อิหยัง ไม่ขี่ไว้ดินี่ เออเหนียวเหนียวอย่างเหนียวเหนียว อืมเบิ่งเนี่ย เนี่ยก็อาจจะ แต่ว่าก็บ่ได้มีผล หยังหลายต่อ เนี่ย ต่อการที่เขาสิเกิดในเกิดฝักเกิดอันนี้หนูบ่เคยเห็นต้นงาดำแล้วหนูก็บ่เคยเห็นฝักมันพร้อม หนูก็เพิ่งเอามาปลูกอยากรู้ว่าต้นมันเป็นจั่งใดจั่งซี้แหมจ้าแล้วก็ ที่แรกหนูคิดว่ามันสิออกนำจั่งซี้นี่นี่นี่ฝัก คิดว่ามันสิมีแบบนำยอดจั่งซี้นะแม่จ้าออกมาของงาดำแม่นบ่ล่ะคิดว่ามันจะมียอดนำยอดจั่งซี้หนูเอาลองมาปลูกเบิ่งเบิ่งนิสัยเขาก่อน รดน้ำ อันนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้จ้ะจัง จังเกิดจังโผล่ ประมาณอาทิตย์หนึ่งที่ที่หนูนับระยะเวลากะเบิ่งอะนะ แต่บัดที่นี่พอ มื้อมื้อวานมื้อก่อนหนูก็เลยมาเห็นฝัก เห็นฝักของงาดำตอนนั้นหนูคิดว่ามันมีแค่ช่วงเนี้ยที่เขาที่ออก อันอิหยังก่อนล่ะ ออกอ่า ออกฝักออกในที่สิเป็นในสีดำๆให้เฮาแม่นบ่จ้ะเนี่ยที่แรกหนูคิดว่าน้ำจังซี่ที่ไหนได้หมอแม่นจ้า ฝักมันออกน้ำขางสิเห็นบ่จ้ะ เนี่ย ฝักเขาออกน้ำขางจังซี่ หนูก็เลยเออแปลกดีเว้ย ฝักเขาออกน้ำขางก็เลยบ่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของยอดปานใดอย่างน้อยก็มีพอให้เฮาได้ได้เอาพันธุ์แต่ก็ต้องคอยประคบประหงมดูแลกันไป มัน เฮาเพิ่งเริ่มปลูกเริ่ม เพาะเริ่มเฮ็ดหนูก็กะว่าหนูปลูกเอาพันธุ์แต่หนูบ่มั่นใจว่าใบลำต้นพวกเนี้ยเขากินได้บ่หนูคิดว่ากินได้เด้ยอดก็กินได้หนูทันได้ศึกษาแถวคันหนูศึกษาแล้วหนูสิเอามาบอกมาเว้าสู่ฟังเด้อจ้ะ อ่าเห็นลักษณะรูปแบบของ ของอ่าต้นงาดำแล้วแม่นบ่จ้ะเดี๋ยวหนูสิพาเบิ่งใบ ใบเขาจั่งซี้ ที่แรกบายเบิ่งสิมันสิเป็นหยาบหยาบมือมื่นแต่หยาบมือสิแม่จ้ะ มันมื่นแต่มันมันลื่นแต่มันหยาบมือ <laughs> ไทยตกลาวแหละ ไทยพ่อพ่อเขาเจ้า แล้วก็ดูลักษณะใบของเขาจะเรียวคล้ายกับขนนก เรียวจ้ะ ห่วย มันคือ มันคือโผล่มาจั่งซี้ ป๊าด อ่าโอเค อ่า เห็นบ่จ้ะ นี่ เบิ่งฉันสังเกตดีๆ เขาจะมีขนน้อยๆเด้จ้ะ เขาจะมีขนน้อยๆ คันเฮาบ่เบิ่งดีๆอะเฮาสิบ่รู้ว่าเขามีขน คันเบิ่งสิเผินๆขนเขาจะน้อยๆแล้วมันสิแนมไกลๆมันสิออกมุนๆ ดอกเขาจะมีสีอ่า ม่วง ม่วงอมขาว ม่วงอมขาวอ่อนๆจ้า แล้วก็ ฟักอ่าให้เบิ่งฟัก ฟักเขาก็สิมีขนคือกันเดะจ้ะ มีขนขาวๆมนๆให้ เนี่ย เห็นบ่ ดอกเขาดอกดอกก่อนที่มันสิเป็นดอกสีม่วงๆเขาก็สิมี อ่าช่อสีเหลืองๆนี่ เดี๋ยวแนวให้เบิ่ง ใส่นอ หวาย อืมเอาไหมเดี๋ยว หาช่ออ่าอ่าช่อช่อจังสี่ก่อน ให้เบิ่ง นี่ ให้ดูช่อเขาก่อนนะคะ เห็นไหมคะ นี่ อันงาดำนี่ไผว่าบ่เคยเห็นหนูนี่ล่ะ <laughs> หนูก็บ่เคยเห็นหนูก็เพิ่งเห็นต้นมันนี่ล่ะ โอเค เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่เด้อจ้ะเดี๋ยวหนูสิมามาเอ่อพาเบิ่งในแล้วก็เบิ่ง คุณประโยชน์ คุณประโยชน์เราก็สิรู้รู้รู้กันอยู่แล้วพอเผินๆแต่เราบ่ทันได้รู้แบบลึกๆเราก็เอาเป็นว่า ไว้ ไว้หนูสิหาข้อมูลมาให้แล้วก็ บ่รู้ว่ามันกินได้จักส่วนนอกจากในมันน่ะ ในมันหรือในในในงาดำหรือเมล็ดงาดำนี่แหละจ้ะเราอยากรู้ว่ามันกินได้จักส่วน ตั้งแต่รากหัวต้น ลำต้นใบยอดจั่งซี้นะจ้ะ อย่างอย่างอันนี้หนูก็ยังคิดอยู่นะว่าคันดอกมันเอาไปตากแห้งแล้วเฮ็ดชากินมันสิเป็นจั่งใด แต่ก็เอ้าบ่เป็นหยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปศึกษาเบิ่งก่อนเดี๋ยวหนูเอามาอัปเดต โอเคบ่จ้าบ๊ายบายกราบสวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บเด้อฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องหนูในเด้อจ้าคอยอินดี้สีอีสานเพจคนติดป่าเด้อจ้า ฝากนำในเด้อ สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ